สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ พลายเดี่ยวหลับออกมาปรากฏตัวรอบนี้ ถือว่ามานานมากๆนะครับ เราอยากให้ดูตอนนี้นิดนึงนะครับ
ปวดฟันด้วย ไม่มีตัวอะไรเข้าหรือเปล่า
เรามีความสงสัยว่าพลายเดี่ยวหลับอาจจะมีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟันนะครับ เพราะดูเขาเอางวงล้วงเข้าไป เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับ เมื่อปีก่อนหน้านี้งาก็หักไปอีกหนึ่งข้าง ตอนนั้นมีปัญหาเหงือกและฟัน จนข่าวว่าหมอต้องให้ยา มารอบนี้เรานึกว่าเขาหายปกติ แต่สังเกตหลายๆครั้งก็จะมีพฤติกรรมคล้ายๆเมื่อสักครู่นะครับ เราจึงเดาว่าอาการปวดฟันหรือเหงือกอักเสบอาจจะยังมีอยู่ แบบนี้คงต้องปวดฟันต้องหาหมอแล้วนะครับ ส่วนช่างภาพของเราปวดคอก็ต้องกายภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ดูเขาเดินข้ามที่กั้นถนนนะครับ ที่กั้นถนนถือว่าสูงแล้ว ก็แทบจะไม่ถึงเข่าของช้างนะครับ ขนาดตัวของเจ้าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ความสูงเราเดาว่าเกือบๆจะสามเมตรได้นะครับ เขาหากินลักษณะแบบนี้นะครับ การออกปรากฏตัวรอบนี้ออกมาตั้งแต่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ มาที่ศูนย์บริการ จากนั้นกลับไปที่น้ำตกเหวสุวัตอีกรอบนะครับ จากนั้นก็วิ่งเดินสิครับ เดินย้อนมาที่น้ำตกเหวนรกนะครับ เส้นทางลงจังหวัดปราจีน ถือว่าเดินไกลมากๆนะครับ ในการปรากฏกายรอบนี้ คลิปนี้เราให้ดูการกินเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ต้องการนำเสนอท่านผู้ชมคือ เราเข้าใจว่าท่านผู้ชมที่ดูช่องของเรา น่าจะมีท่านผู้ชมที่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับ โดยเฉพาะช้าง เราอยากรู้ว่าพี่เดี่ยวหลับของเรา มีอาการปวดฟันจริงหรือไม่นะครับ เราจะรอฟังคอมเมนต์ของท่านผู้ชม แต่ถ้าให้เราเดาเราเดาว่าเขาน่าจะมีปัญหานะครับ นี่ดูการยกขาออกมานะครับ ออกมาง่ายๆทีเดียวฮะ เขาเดินไปกินไปแบบนี้นะครับ
แตกต่างนิดหน่อย อยู่ในกากกับนอกกาก
ภาพนี้เราถ่ายเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ตรงเส้นทางเลยน้ำตกเหวนรกไปฝั่งปราจีนบุรี ถือว่าออกมารอบนี้ มีช่างภาพหลายคนต้องเดินหนีช้างนะครับ เพราะว่าเขาออกมานานมากๆ และบางวันโชว์ตัวเกือบทั้งวันทีเดียว เราเองก็เก็บภาพมาได้พอสมควรนะครับ และจะนำเสนอเป็นระยะระยะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ